ปรับท่านั่งให้ดีนะลูกนะ ที่ตึงๆนะ อย่าไปตั้งใจเกินไปนะ แม้ เราจะตั้งใจดี อยากให้มันนิ่งอยากใจเห็นอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์ ตั้งใจเกินไปมันไม่ถูกหลักวิชาเนี่ย กำลังบุญบารมีลูกมันเพียงพอที่จะเข้าถึง ปรับแต่วิธีการเท่านั้นแหละ มันต้องผ่อนคลาย มันต้องสบายสบายจริงๆนะลูกนะ มันต้องผ่อนคลายทั้งร่างกายแล้วก็ จิตใจนะ บปลือตานิดๆนะลูกนะบปลือ พอมันจะเริ่มตึงแล้วเราก็ต้องบปลือตา ขึ้นมานิดหนึ่งนะมันจะช่วย ได้เยอะทีเดียว ปลือตาเนี่ยเวลามันตึงนะ คือบางทีมันตั้งใจอย่างไม่รู้ตัวเนี่ย มันก็ไปกดไปบังคับใจ ให้มันนิ่ง หรือเน้นให้มันชัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยตึง จิตมันก็เป็นกุศลนั่นแหละแต่ว่ามัน ไม่ถูกสูตร ไม่ถูกหลักวิชา เพราะฉะนั้นบุญเก่าก็เลยยังไม่ได้ช่อง ต้องปรับใหม่นะลูกนะต้องปรับต้องสบาย ถ้าตึงก็ลืมตาเลย เนี่ยเราพยายามประคับประคองใจกันไปอย่างนี้ เดี๋ยวใจก็จะเข้าสู่อารมณ์เบาสบาย เพราะบางช่วงเราก็เคยมีประสบการณ์ ที่อารมณ์เบาสบาย มันตึงเป็นบางครั้งเท่านั้นเองซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไร แก้ได้ ค่อยๆ ผ่อนคลาย ทำใจให้ใสๆใจเย็นๆ นึกถึงบุญบวช บุญที่เราทำกิจวัตรกิจกรรม ในทุกๆเรื่อง บุญปกป้องผองภัย วัดวาอาราม บ ญจากการเดินธุดงค์ สถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์อย่างนี้เป็นต้น ที่นึกแล้วเราปลื้ม ให้มันสบายสบาย ถ้าจะนึกเป็นภาพ แล้วก็ เริ่มต้นจากภาพที่เรานึกได้ง่ายก่อน เช่นภาพ มหาปูชนียาจารย์ หลวงปู่อะไรอย่างเงี้ย เรานึกไป หรือภาพดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว หรือองค์พระ แม้ก้อนน้ำแข็งใสๆ อะไรก็ได้ที่นึกแล้วง่ายและไม่ตึง นี่ลูกเริ่มตรงนี้ก่อนนะลูกนะ ที่มันง่าย ลูกอย่าไปกลัวว่าจะไม่ทันพักพวกเขา ไม่ทันใช้งาน ไม่ทันอกทันใจหลวงพ่อลูกก็ไม่ต้องไปคิดแทน ทำเฉยๆนะลูกนะ สบายๆ บุญ จะได้ช่อง ทั้งเก่าทั้งใหม่เนี่ย แล้วเดี๋ยวลูก จะรวมใจจะรวมหยุดนิ่งนุ่มได้อย่างง่ายๆมันต้องง่ายนะลูกนะ ถ้ายากไม่ใช่ ผิดวิธี ต้องง่ายๆต้องสบายสบาย มันเหมือนเส้นผมบางภูเขานั่นแหละ คือ ภาพที่เราอยากเข้าถึง จะเป็นดวงธรรมกายภายในหรือองค์พระภายในเนี่ย มีอยู่แล้วเนี่ย ในตัวของเรา ก่อนหน้านี้ เราไม่เคยรู้ว่ามี แต่ตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่ามี สิ่งนี้เป็นของละเอียด เป็นดวงก็เป็นของละเอียดกายก็กายละเอียด เราจะเห็นได้เข้าถึงได้ต่อเมื่อเราทำใจของเราเนี่ย ให้มันละเอียดให้มันนุ่มๆอ่อนโยนละมุนละไม ใจมันก็จะได้หยุดนิ่งนุ่มได้อย่างง่ายๆ อารมณ์เบาสบายก็จะเกิดขึ้นกับเราก่อนเป็นรางวัล ที่ทำถูกหลักวิชา เดี๋ยวความโล่งว่างในตัวก็จะเกิดขึ้น มันจะโล่งที่เราเคยได้ยินกันว่าโล่งใจเนี่ย ชาวโลกเขาขอยืม เอาผู้มีประสบการณ์ภายในนี่มาใช้ แต่จริงๆแล้วเขาไม่รู้จัก จะโล่งใจแต่เมื่อ ใจมันรวมเข้าไปสู่ภายใน ใจเริ่มบริสุทธิ์กิ่งเกลี้ยง ตั้งแต่บริสุทธิ์ 5% 10% 20 30% อย่างนี้ไปเรื่อยๆ บริสุทธิ์จากสิ่งที่เคยนึกคิดแบบชาวโลกเขาอย่างนั้นน่ะ พอใจมันใสๆบริสุทธิ์มันจะโล่งเอง ว่างเอง กลวงภายในเอง มันจะเป็นโพรงเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งโล่งว่างๆเองเลย ตอนนี้แม้ยังไม่มีภาพอะไรมาให้ดูก็ไม่เป็นไร สิ่งที่ได้เป็นรางวัลคือความโล่งความเบาสบาย พอได้ตรงนี้ลูกก็ต้องทำให้มันคล่องให้มันชำนาญตรงเนี้ย ใครเขาเห็นดวงเห็นองค์พระเห็นกายภายในแล้วก็อนุโมทนาเขา แต่เราอย่าไปกังวลใจ กลัวว่าเราจะไม่เห็นเหมือนเขา เฉยๆทำเฉยๆ อย่างไรก็ได้ที่พอเรารักษาความเบาสบายให้มันต่อเนื่องจนคุ้น มันจะมีช่วงหนึ่งที่ใจมันหลุดจากกายหยาบเลย จากที่แคบ ไปสู่ที่โล่งกว้าง จากที่มืด ไปสู่ความสว่าง ซึ่งมันน่าอัศจรรย์มากที่มีความสว่างภายใน ตั้งแต่สว่างเหมือนฟ้าสางๆจนกระทั่ง เหมือนยามเช้ายามสายยามเที่ยงวัน ก็จะสว่างขึ้นไปเอง ซึ่งมันน่าอัศจรรย์ที่เราหลับตาแล้วไม่มืด ทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นเองนะลูกนะมันจะเกิดขึ้นเอง เป็นรางวัลสำหรับผู้ประกอบความเพียรอย่างถูกหลักวิชา มันก็จะสว่าง การเห็นมันก็จะมาต่อจากนี้ไป จิตก็บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เดี๋ยวการเห็นภาพก็เกิดขึ้น บ้างก็เป็นจุดสว่างเล็กๆเหมือนดวงดาวในอากาศบ้าง เหมือนปลายเข็มบ้าง บางก็ดวงกลมโตๆเหมือนดวง จันทร์หรือว่าดวงอาทิตย์ ใสบ้างไม่ใสบ้าง แล้วแต่ความละเอียดของใจ ถ้าลูกยังรักษาวิธีการดูเฉยๆไม่ตื่นเต้น จนเกินไป ภาพนั้นก็จะชัดขึ้นมาเอง มันจะชัดขึ้นมาเองเลย คราวนี้ก็ง่ายแล้ว พอเห็นภาพแล้วก็ง่าย ก็เหลือแต่ฝึกให้คล่องให้ชำนาญ นั่งนอนยืนเดินหลับตาลืมตาก็ต้อง ให้ชัดให้ใส ให้แจ่มตลอดเลย พอเราคล่องตอนนี้แล้วเนี่ยคือทำให้ชำนาญ ติดอยู่ในกลางกายเราตลอด แล้วก็ฝึก นิ่งในกลางนั้นต่อไปเรื่อยๆ กลางสิ่งที่เราเห็นนั่นแหละ ทุกอย่างต้องกลางทั้งสิ้นนิ่งนุ่ม เบาสบาย โดยวิธีการเดิมนั่นแหละ สบายสบาย ไม่ตื่นเต้นดีใจกันไปจนเกินเหตุ แล้วก็อย่าไปมีความคิดสงสัยว่า ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยเรานึกขึ้นมาเองหรือว่ามัน มีขึ้นจริงหรือเข้าถึงได้จริง คือจะเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่ดังกล่าวเนี่ย มีให้เราดูนะ ก็ดีแล้วลูกเอ้ย ไม่ต้องไปคิดว่า เห็นเพราะคิดเองหรือเห็นเพราะเข้าถึงจริง ไม่ต้องไปคิดเลยถ้าคิดเดี๋ยวมันเลือน เดี๋ยวภาพมันจะหายไป ทางสายกลางนี้ต้องปลอดจากความคิด และในขั้นตอนนี้เรายังเป็นผู้ฝึกใหม่ต้องปลอดจากความสงสัยไปก่อน ดูไปเฉยๆก่อน นี่สำคัญนะลูกนะสำคัญ เพราะลูกจะต้องแยกย้ายกันไปปฏิบัติภารกิจที่สำคัญ จะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้ ไปปฏิบัติภารกิจจะได้ทำได้ถูกต้อง ดูไปเฉยๆใจนิ่งๆนุ่มๆ ไม่ว่าภาพนั้นจะเกิดเพราะนึกขึ้นมาหรือเห็นขึ้นมาจริง ก็ตาม อย่าลืมคำนี้นะลูกนะอย่าลืมนะ ให้ดูไปเฉยๆดูไปอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น เราฝึกตรงนี้ให้ได้ซะก่อน ทำให้เป็น ให้มันคล่องให้มันชำนาญ การบวชครั้งนี้แม้ช่วงสั้น เวลาไม่นานเนี่ย ก็เกิดประโยชน์อย่างยิ่ง คุ้มกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว รักษาภาพประสบการณ์ภายในให้ใสๆฝึกให้เยือกเย็นให้คล่องให้ชำนาญ และลูกก็จะเริ่มเห็นคุณค่าของชีวิตนักบวช ชีวิตของสมณะ ว่าเป็นชีวิตที่ปลอดกังวล มีแต่สุข อย่างเดียว แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเราประกอบความเพียรเพิ่มขึ้น เราจะมีความรู้สึกว่าการอยู่ในเพศสมณะนี้เนี่ย ไม่ได้ยากเกินไปอย่างที่เราเคยคิด กังวล และก็เป็นชีวิตที่ประเสริฐที่ยิ่งใหญ่ ที่ผู้มีบุญในกาลก่อนเนี่ย ก็สละละทิ้งความเป็นเศรษฐี ความมียศถาบรรดาศักดิ์ ความเป็นพระราชา ความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิที่ปกครองทั้งทวีปทั้งสี่ โลกสี่โลกอย่างนั้นแหละ เพื่อให้โอกาสตัวเองมาเป็นนักบวชมาเป็นสมณะ ถ้าชีวิตสมณะไม่ดีกว่านั้นน่ะ เขาจะทิ้งมาทำไมลูกเอ้ยก็ลองคิดดู แต่เราจะเข้าใจต่อเมื่อเรามีประสบการณ์ภายใน ที่เราทำถูกหลักวิชา อย่างที่หลวงพ่อบอกไปนี่แหละ วันใดที่ลูกใจหยุดนิ่งแน่นอย่างนุ่มนวล และเข้าถึงพระธรรมกาย เห็นองค์พระชัดใส แจ่มกระจ่างกลางกายเนี่ย ลูกจะเข้าใจ และจะซาบซึ้ง จะแจ่มแจ้ง หายสงสัยด้วยตัวเองทีเดียวแหละ ว่าชีวิตของความเป็นพระเนี่ย เป็นเพศภาวะอันสูงส่งเฉพาะผู้มีบุญมากๆเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ด้อยโอกาสหรือหมดทางทำมาหากิน ไม่ใช่นะลูกนะ นี่เป็นเรื่องที่ลูกต้องมีประสบการณ์ภายในด้วยตัวเอง ในตอนนี้ ลูกอยู่ในเพศสมณะแล้ว เพราะฉะนั้นต้องคิดพูดทำแบบสมณะ ก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไป ตอนนี้เราเพิ่ง บวชใหม่ก็เอาแค่ว่า รักษาจิตดวงเดียวหรือใจของเราเนี่ย ให้ใสๆให้บริสุทธิ์ ไม่นึกไม่คิดแบบตอนที่เราอยู่ทางโลก ให้คิดแต่เรื่องบริสุทธิ์ สูงส่ง นึกคิดง่ายๆอย่างเงี้ยให้จิตมันบริสุทธิ์เกลี้ยง ไม่คิดแบบชาวโลก ใจสบายสบาย ลูกจะได้นั่งเป็นสุขยืนเป็นสุขเดินเป็นสุขนอนเป็นสุข ทุกกิจวัตรกิจกรรมมันเป็นสุขทั้งนั้น แล้วก็ภูมิใจในตัวเอง มีความรู้สึกมันเป็นใหญ่อยู่ในตัวเองเนี่ย ซึ่งมีความเป็นใหญ่ที่ รู้สึกว่ายิ่งใหญ่กว่าความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มันจะเกิดขึ้นเอง เมื่อจิตของลูกบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เราอยู่ตั้งตามลำพังเนี่ย ก็ยังมีความสุขได้ มีความรู้สึกดังกล่าวนี้ได้ มันน่าอัศจรรย์นะลูกนะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว และลูกก็จะต้องไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่เนี่ย ไปเป็นพระพี่เลี้ยงพระพี่ชาย ซึ่งเป็นตัวแทน ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทีเดียวนะลูกนะ เป็นตัวแทนพระศาสนา เป็นตัวแทนของพระอุปัชฌาย์ เป็นตัวแทนคณะสงฆ์ เป็นตัวแทนครูบาอาจารย์รวมถึงหลวงพ่อด้วย นี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียว เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว ต้องทำภารกิจนี้ให้สมบูรณ์ ต้องปลื้ม ทุกขณะจิตทีเดียว นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะลูกนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เอาใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆจะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ หรือเราจะ วางใจหยุดนิ่งเฉยๆก็ได้ ให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆ พอมันเริ่มตึงก็ลืมตา ลืมตาดูพื้น ดู อย่างสงบเสงี่ยมสง่างามนะ พอรู้สึกมันเริ่มเป็นปกติแล้วก็ค่อยๆหลับตาลงไปใหม่อย่างเบาๆเนี่ยต้องฝึกก็มาอย่างนี้ ส่วนลูกที่เห็นดวงเห็นองค์พระเห็นกายภายในเนี่ย เรามีที่ดูแล้วที่มองแล้ว ก็นิ่งนุ่มเบาสบาย ดูไปเรื่อยๆสมมติว่าเราเห็นองค์พระ ภายนอกเหมือนเห็นจากพระเศียรท่านลงไป แล้วก็ดูอย่างนั้นไปก่อน ดูคลุมคลุม ดูไปก่อน โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวองค์พระท่านจะชัดใสสว่างและขยายขึ้นมาเอง ท่านจะขยายกว้างออกไป และใจเราก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในท่านเอง ถ้ายังไม่เข้าไปภายในท่านก็ไม่เป็นไร แล้วก็ดูเฉยๆ ต้องทำอย่างนี้นะลูกนะต้องสบายๆต้องใสๆต้องใจเย็นๆ เนี่ยประคองใจกันไปเรื่อยๆต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ